นะคะ ที่เขาประสบความสำเร็จในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ซึ่งเราก็เป็นส่วนที่อยู่ข้างหลังที่คอยให้กำลังใจนะคะ ถึงแม้ในบางครั้งเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เราก็รู้สึก <laughs> เราก็คอยให้กำลังใจแล้วมองดูเขาอยู่ห่างๆนะคะ บางทีทำค่ายเพลงทำอะไรแบบนี้ เราก็เห็นเขามีเพื่อนฝูงนะคะ ประสบความสำเร็จในด้านผลงานเพลง เราก็ชื่นชมนะคะ ทั้งครอบครัวทั้งญาติๆอะไรก็ชื่นชมเขานะคะ ถือว่าเราก็เป็นผู้หญิงที่โชคดีคนหนึ่งนะคะ ที่มีเขาอยู่ข้างๆ และคอยดูแลครอบครัวนะคะ ก็อยากให้เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ อะไรที่
บอกเลย ผมอัดเสียงไว้อยู่นี่ ผู้ไลฟ์สดก็ไลฟ์สดเนาะ มันมีสักขีพยานกันทั่วโลกได้บัดนี้
ค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจเนาะ กับน้ำพักน้ำแรงนะคะของเขาเนาะ ก็ <laughs> ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ วันนี้ทุกๆ ท่านนะคะ ทั้งพี่ทั้งน้อง น้องๆ ก็มาร่วมแสดงความยินดีนะคะ วันนี้ก็ขอพูดเพียงแค่นี้เนาะ <laughs> พูดไม่ค่อยเก่ง
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณเอื้อยสาวก็แล้วกันครับ